เป็นที่ทราบดีอยู่ว่าปลามีประโยชน์อันยอดเยี่ยมต่อสุขภาพ การรับประทานปลาที่เหมาะสมช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด บำรุงสมอง ตา และสุขภาพข้อต่อ เพราะปลาอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 แต่การจะได้รับโอเมก้า 3 ในปริมาณที่เพียงพอในแต่ละสัปดาห์ตามคำแนะนำนั้น อาหารที่คุณรับประทานต้องประกอบด้วยปลา ปลา และปลาจำนวนมาก ซึ่งอาจมีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตราย เช่น ปรอท การหลีกเลี่ยงสารพิษที่เป็นอันตรายเหล่านี้อาจเป็นเรื่องยาก ถ้าเรายังต้องการได้รับโอเมก้า 3 ในปริมาณที่เหมาะสมตามความต้องการของร่างกาย นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องรับประทานไบโอเมก้าของยูซานาที่ประกอบไปด้วย EPA และ DHA ซึ่งเป็นกรดไขมันกลุ่มโอเมก้า 3 ในปริมาณที่เหมาะสม ปลอดภัยและบริสุทธิ์ ปราศจากสารปนเปื้อน ด้วยกรรมวิธีการกลั่นโมเลกุลคู่ ผลิตภัณฑ์ไบโอเมก้าของยูซานาผ่านการทดสอบและรับรองโดยสถาบัน NSF International ซึ่งเป็นองค์กรอิสระชั้นนำในการทดสอบผลิตภัณฑ์ไบโอเมก้าของยูซานาผลิตขึ้นภายใต้หลักการและแนวคิดในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คุณจึงสามารถรู้สึกดีได้ว่ากำลังบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และหากเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ในตลาดไบโอเมก้ายังเสริมด้วยวิตามินดี ปราศจากกลิ่นคาว และให้ EPA และ DHA มากกว่า 1,050 มิลลิกรัม ในปริมาณเพียง 2 แคปซูลเท่านั้น ผลิตภัณฑ์ไบโอเมก้าของยูซานาเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์น้ำมันปลาที่ดีที่สุดสำหรับการส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด บำรุงสมองตาและสุขภาพข้อต่อ เข้าร่วมกับผู้คนนับล้านทั่วโลก ซึ่งรวมถึงนักกีฬาชั้นนำกว่า 600 คน ที่วางใจให้ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านโภชนาการส่วนบุคคล ดูแลสุขภาพของพวกเขา ยูซานาสุขภาพชีวิตและวิถีของคุณ